แน่นอนนะครับว่าหลายคนนั้นอยากจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษกันได้มากขึ้น และก็ได้ดีขึ้นหรือเก่งขึ้นนั่นเองเนี่ยนะครับ ซึ่งหลายคนก็ถามผมว่าถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้เยอะขึ้น เราจะต้องทำอย่างไร
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thai. He creates English design, entertains, teaches with fire.
สิ่งแรกเลยนะครับ เราจะต้องเข้าใจเนี่ยนะครับว่าการพูดภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับสำหรับผมแล้วกันนะฮะจะมีทั้งหมด ห้า E ด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนเนี่ยนะครับก็คือ E ที่ หนึ่ง ก็คือ English knowledge and skills นั่นเองครับ เราจะต้องมีความรู้และทักษะภาษาอังกฤษ หลายคนเนี่ยนะครับอยากที่จะมีทักษะภาษาอังกฤษก็คือ skills มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น listening speaking reading แล้วก็ writing นั่นเองนะครับ ฟังพูดอ่านเขียนนะครับ แต่หลายคนไม่ตระหนักรู้นะครับว่าที่จริงแล้วก่อนจะมีทักษะมันก็จะต้องมี knowledge นั่นเองครับ ซึ่ง knowledge ความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ผมก็จะแบ่งลงไปเป็นอีก สี่ อย่างนะครับ นั่นก็คืออะไรครับ ก็คือ V I P S เราพูดมาหลายรอบแล้ว ก็คือ vocabulary ต้องรู้จักศัพท์เยอะๆ idioms ก็คือต้องรู้จักสำนวนกันบ้างเนี่ยนะครับ ก็คือชุดคำที่มีความหมายที่อาจจะแปลกปลอมไปจากความหมายจริงนะครับ เช่น ถ้าภาษาไทยก็จะเป็นพูดภาษาอังกฤษงูงูปลาปลาก็ไม่ได้มีงูปลาออกมาจากปาก แต่ก็เข้าใจว่าแปลว่าอะไร ข้ามถนนดูตาม้าตาเรือก็รู้ว่าแถวนั้นไม่ได้มีม้าไม่ได้มีเรือ แต่ก็เข้าใจว่าแปลว่าอะไรเห็นไหมครับสามนั่นนะครับก็คือ phrases ก็คือวลีวลีจะเป็นชุดคำที่มีความหมายเฉพาะ แต่ค่อนข้างจะตีโจทย์ได้หรือว่าตีความได้จากสิ่งที่เห็นนะครับ เช่นถ้ายินดีที่รู้จักก็พูด nice to meet you ถ้าดีใจที่ได้เจอกันอีกก็ good to see you again เห็นไหมครับ หรือเชิญนั่งก็จะใช้ take a seat please กรุณารอสักครู่ just a moment please เป็นต้นนั่นเองครับ นี่เราก็จะเรียกว่าเป็น phrase คือวลีนั่นเองนะครับ ซึ่งนะฮะก็จะเห็นได้นะครับว่าสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นชุดคำโดยที่ไม่ต้องรู้จัก grammar ก็ได้นะครับ
Okay.
และปัจจัยที่ สี่ ของความรู้ภาษาอังกฤษก็คือ sentences ก็คือรูปประโยคนั่นเองครับ เราจะต้องรู้จักรูปประโยคภาษาอังกฤษกันเยอะหน่อยนะครับ Takes about twelve hours to fly to London นี่ก็คือตัวอย่างของรูปประโยคนั่นเองครับ ดังนั้นเข้าใจนะครับว่า E ที่ หนึ่ง ก็คืออะไรครับ English knowledge and skills ถ้าอยากจะพูดภาษาอังกฤษได้ ก็คืออยากจะมีทักษะพูดฟัง แล้วก็แน่นอนอ่านเขียน ก็ต้องมีความรู้ภาษาอังกฤษ ความรู้ภาษาอังกฤษก็มี สี่ อย่างหลักๆ ที่เราจะต้องรู้นั่นเองครับ แต่ E ที่สองเนี่ยนะครับก็คือบางคนเนี่ยนะฮะมีทั้งความรู้และทักษะภาษาอังกฤษ แต่ขาด E ที่ สอง ก็คือ expressive communication นั่นเองครับ expressive communication ก็คือการสื่อสารแบบแสดงออกในเชิงบวกนั่นเองเนี่ยนะครับ ผมมักจะพูดว่า expressive ก็ต้องคู่กับ impressive ก็คือแสดงออกเชิงบวกแล้วก็น่าประทับใจ มันจะอยู่ตรงกลางระหว่าง passive ก็คือจะเป็นคนเงียบๆ นิ่งๆเนี่ยนะครับ หรือ aggressive ก็จะแปลว่าแรงๆ หรืออาจจะเวอร์ไปเลยนั่นเองครับ ซึ่งหลายคนนั้นมีความรู้ภาษาอังกฤษเยอะ แต่ไม่ค่อย expressive มักจะเป็นคนที่ passive ก็อาจจะดูนิ่งๆ พูดน้อยนั่นเองครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับว่าเราอยากจะเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษได้ ก็ต้องเป็นคนที่ expressive now การเราจะเป็นคน expressive เนี่ยนะครับ ผมก็พูดเสมอนะครับว่ามี สี่ ปัจจัยเหมือนกันนั่นเองครับ สีหน้าก็คือ facial expressions สองเนี่ยนะครับก็คือ body language ภาษากายที่ดี สาม ก็คือ tone of voice ก็คือน้ำเสียงที่ดีเนี่ยนะครับ และ สี่ ก็คือ choice of words ก็คือการคัดสรรคำพูด สี่ ปัจจัยนี้ต้องมาครบนะครับ สีหน้าท่าทางน้ำเสียงคำพูดต้องมาครบ แล้วถ้าคุณนั้นมี สี่ ปัจจัยที่ดีใน สี่ ปัจจัยนี้ คุณก็จะกลายเป็นคน expressive และน่าจะเป็นคนที่ impressive นั่นเองครับ แต่สิ่งต่อไปนั่นนะครับ ก็คืออยากจะเป็นคนที่ expressive เพราะเรามี English knowledge and skills ความรู้ทักษะภาษาอังกฤษ และเราก็มี expressive communication การสื่อสารแบบแสดงออกเชิงบวกกันแล้วเนี่ยนะครับ E ที่สามเนี่ยนะครับก็คือเราจะต้องเป็นคนที่ elaborate นั่นเองครับ หรือ elaborate ก็คือเป็นคนที่หัดขยายความนั่นเองครับ สังเกตได้ไหมครับว่าตอนนี้ผมกำลังแอบพูดภาษาอังกฤษมาเป็นก้อนๆเหมือนกันนะครับ ผมบอกว่ามี ห้า E และแต่ละ E ผมก็ลงนะฮะลงลึกนะฮะไปที่ข้อมูลต่างๆ เพราะว่าผมไม่ได้แค่มาบอกว่าต้องพูดอย่างนี้อย่างนี้ แต่ผมกำลังลงลึกไปที่รายละเอียดนั่นเองครับ ดังนั้น E ที่ สาม คือเราจะต้องเป็นคนที่ elaborate นะฮะก็คือเป็นคนที่ขยายความเวลาจะสื่อสารอะไรลงลึกไปที่รายละเอียดนั่นเองครับ เรามักจะเห็นนะครับชาวต่างชาติบางครั้งก็จะทำอย่างนี้กับพี่น้องชาวไทยครับ ก็จะแปลว่าอะไรครับ พูดอีกที พูดอีกที พูดอีก พูดอีกนะครับ หรือบางครั้งก็จะได้ยินคอมเมนต์นี้บ่อยนะครับ ก็คือ that's too general, that's too broad ก็คือมันอาจจะกว้างไป มันอาจจะทั่วไปจนเกินไป Can you please be a little bit more specific? ช่วยให้มันเจาะจงหน่อยได้ไหม Please be a little more detailed. Can I have some more details? ขอรายละเอียดหน่อย เจาะจงเป็นพิเศษหน่อยนั่นเองครับ ดังนั้น E ที่ สาม อย่าลืมนะครับ ก็คือต้องมีการสื่อสารแบบขยายความคือ elaborate นั่นเองครับ หรือ elaborate ก็ได้นั่นเองครับ แล้วเราจะมาขยายความกันได้ยังไงล่ะครับ เราก็ต้องมี E ที่ สี่ นะครับ ผมก็พูดเสมอนะครับ ก็คือ emotion imagination นั่นเองครับ การจะเป็นนักพูดที่ดีเนี่ยนะครับ เราจะต้องเป็นนักพูดที่มีทั้งอารมณ์ก็คือ emotion และจินตนาการคือ imagination นั่นเองครับ สมองซีกขวา imagination หัวใจก็คือ emotion เนี่ยนะครับ มันจะเป็นตัวไปจุดนะฮะประกายให้สมองซีกซ้ายที่มี information ก็คือความรู้ภาษาอังกฤษนะฮะหรือข้อมูลที่เราอยากจะสื่อสารออกไป ให้มันออกมาได้อย่างมีพลังและครบถ้วนเต็มเปี่ยมนั่นเองครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมพูดเสมอนะครับว่า emotion มันก็เหมือนกับคำว่า energy plus motion ก็คือพลังงานที่เคลื่อนไหวออกมาจากร่างกายนั่นเองครับนี่นะฮะดังนั้นนะครับเราจะต้องมี emotion ก็คือต้องพูดนะฮะหรือแสดงออกด้วยอารมณ์สักนิดหนึ่งครับ แต่ก็ไม่ใช่อารมณ์แบบห่อเหี่ยวเหมือนที่สตีเวนฮีนะครับนักแสดงตลกชาวจีนชอบพูดว่า emotional damage
Emotional damage.
คุณดูเหมือนเป็นคนที่มี <laughs> เขาเรียกว่าอารมณ์ที่ค่อนข้างจะเหมือนกับนะเสียหายไปหมดแล้วนั่นเองนะครับ แล้วก็ไม่ใช่โอ้โหแบบ emotion ที่ค่อนข้างจะ aggressive หรือแบบ เวอร์อะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเวอร์ไปนั่นเองครับ ต่อไปก็คือ imagination ก็คือจินตนาการ ผมพูดเสมอนะครับว่าคนที่จะพูดได้เยอะนะจินตนาการเนี่ยนะครับ จะต้องมีภาพนะฮะภาพของสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดังนั้นภาพต้องมี สามช่อ ภาพต้องชัดในหัวของคุณ และมาเป็นชุดและเชื่อมโยงกันได้ดี บางคนก็เถียงกับผมว่ามนุษย์ไม่ได้คิดเป็นภาพทุกคนนะครับ แต่ผมจะบอกครับว่ามนุษย์ต้องคิดเป็นภาพกันไม่มากก็น้อย เพราะมนุษย์มีสมองซีกขวานั่นเองครับ เราก็จะต้องมีการคิดเป็นภาพนะแล้วก็มีข้อมูล แล้วก็มีหัวใจก็คืออารมณ์นั่นเองเนี่ยนะครับ แล้วพอ สาม อย่างนี้มันทำงานร่วมกันได้คือสมองซีกซ้ายมี knowledge นั่นนะครับผมเนี่ยนะฮะ knowledge and skill ก็คือทั้งความรู้แล้วก็ทักษะนะครับ เราจะเรียกว่า information กับ instruction คือมีข้อมูลและขั้นตอน สมองซีกขวาก็มี imagination นะครับก็คือจินตนาการ หัวใจก็มี emotion นะครับคืออารมณ์ที่อยากจะพูด และปากเลยนะครับ มันจะมี intuition intuition ก็คือสัญชาตญาณนะครับที่มันจะพูดออกมาได้อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ถ้าเราได้มีการเลียนแบบเข้าเราถึงจะพูดได้ออกก็คือเราต้องให้ปากของเรามันได้มีการทำงานเป็นสัญชาตญาณคือรับเข้าดังนั้นผมพูดเสมอนะครับว่าถ้าคุณอยากจะพูด คุณต้องเข้าใจนะครับว่าการพูดภาษาอังกฤษคือ output ดังนั้นจะมี output ต้องมีอะไรจ้าวัยรุ่นต้องมี input แล้วจะ input ทางหู input ทางตา แล้วมันจะไปพูดได้ชาติไหนล่ะครับ มันก็เหมือนกับคนที่อยากจะร้องเพลง แต่ดูเนื้อเพลงแล้วก็ฟังเพลง แต่ไม่เคยฝึกร้อง ดังนั้นถ้าคุณอยากจะร้องเพลงก็เหมือนกับการพูดภาษาอังกฤษ คุณต้องหาอะไรมาอ่าน หาอะไรมาฟัง ดูเขาพูดกัน ฟังเขาพูดกันนะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพูดตามให้เยอะๆนั่นเองครับอ่านั่นก็คือ
Okay.
intuition นั่นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของ emotion กับ imagination E ที่ ห้า สุดท้ายนะครับก็คือคำว่า empathy นั่นเองครับ นักพูดที่ดีเราจะต้องมี empathy ก็คืออะไรครับ คือมีการเข้าใจหัวอกของคนที่เรากำลังพูดคุยด้วย รวมถึงเข้าใจและตระหนักรู้ว่าเรากำลังคิดหรือรู้สึกอะไรและอย่างไรกันอยู่ แต่เราก็ต้องเข้าใจนะครับว่าคนที่เรากำลังพูดคุยนั้น เขามีอารมณ์และความคิดอย่างไร เขาขาดความรู้อะไร เขาเป็นคนสไตล์แบบไหน เขาจะสามารถได้รับข้อมูลความรู้ผลประโยชน์อะไรจากเราได้ เราจะได้สื่อสารเพื่อตัวเขา เพราะหลาย ๆ ครั้งนักพูดนะฮะ ที่ไม่ได้ดีที่สุด มักจะพูดแบบเพื่อตัวเอง หรือพูดแบบที่ตัวเองเข้าใจ และถ้าคุณสามารถทำ ห้า อี นี้ได้เนี่ยนะครับ รับรองว่าคุณจะเป็น Public Speaker ในโลกนานาชาติที่พูดภาษาอังกฤษที่ดีมาก ๆ นั่นเองครับ ซึ่ง Public Speaker ก็จะแปลว่า นักพูดที่ต้องออกไปพูดในสาธารณะกับกลุ่มคนหรือว่าผู้ฟังกลุ่มหนึ่งนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง คน ยันร้อย ยันพันคนนะครับ แต่เราจะออกไปสื่อสารโดยการมีการให้ข้อมูล หรือทำให้เขาเปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนความรู้ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึกอะไรบางอย่างของเขาได้นะครับ อาจจะเป็นแบบ on site ก็คือในสถานที่จริง อาจจะเป็น on stage คุณอาจจะอยู่บนเวที หรืออาจจะเป็นออนไลน์อยู่ในประชุม Zoom เราก็ไม่รู้นั่นเองนั่นนะครับ แต่จะบอกว่าคำว่า public speaking มันค่อนข้างจะมีความหมายที่กว้างสักนิดหนึ่งครับ ดังนั้นผมก็จะนิยามว่า public speaking คือการไปพูดในสาธารณะนั่นเองครับ แล้วก็มีชุดข้อมูลชุดหนึ่งนะที่เราได้จัดแจงมาอย่างมีระบบและมีระเบียบนั่นแหละครับ แล้วก็มีตัวอย่างแล้วก็พูดให้เขาฟัง อย่างเช่น สิ่งที่ผมได้ทำให้คุณในคลิปนี้นั่นเองครับ และถ้าใครสนใจนะครับนี่เป็นแค่ตัวอย่างหนึ่งจากหลายสิบตัวอย่างเนี่ยนะครับ ที่ผมจะมาสอนและสาธิตเนี่ยนะครับ ให้กับนักเรียนผมได้รับรู้และได้เรียนรู้และได้เข้าใจนะครับว่าอยากจะเป็นนักพูดนะฮะที่ดีในโลกภาษาอังกฤษ จะต้องรู้อะไรและจะต้องจัดแจงข้อมูลอย่างไร เพื่อทำให้มันนั้นออกมาได้ดีและมีประสิทธิภาพทำให้ผู้ฟังนั้นทั้งเข้าใจ ทั้งประทับใจ และอาจจะสนใจหรือแม้กระทั่งโดนใจได้แรงบันดาลใจจากสิ่งที่คุณพูดไปนั่นเองครับ ถ้าใครสนใจนะครับ
Okay.
เรากำลังจะมีคลาสนี้นะครับในเดือนกันยาต่อถึงเดือนตุลาคมนี้นั่นเองนะครับกับ English Public Speaking พูดได้ดีทุกที่ทุกเวลากับผมอาจารย์คริสเรียนกันออนไลน์นะครับ สิบ ครั้งนั่นเองครับคุณผู้ชมครับสองทุ่มถึงประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะฮะในวันพุธพฤหัสนะฮะตามวันเวลาที่เห็นตรงนี้เนี่ยนะครับ เรียนกันเนี่ยนะครับ โอ้โห นี่คิดกันสุดแสนจะถูกมากนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะครับ เพราะผมอยากจะช่วยให้พี่น้องเพื่อนๆนะฮะทุกท่านที่มาติดตามเพจผมมาติดตามผมนั้น ก็ได้รับรู้ถึงเรื่องราวและวิธีการที่จะทำให้คุณนั้นเป็นนักพูดในโลกนานาชาติกับการใช้ภาษาอังกฤษที่ดีมากขึ้นนั่นเองครับ ถ้าสนใจก็เข้ามาเรียนกันได้นะครับ
Okay.
เรียนกันสดๆกับผมเนี่ยนะครับใน Zoom และใน Facebook Live แต่อยากจะบอกว่าในคลาสนี้อยากจะเชิญชวนให้คุณนั้นมาเข้า Zoom กันเยอะๆ เพื่อที่คุณจะได้มาฝึกนะฮะกับผม ผมจะให้คุณฝึกพูด และผมจะได้มีการบอกคอมเมนต์ด้วย ผมจะมีการมอบภารกิจในแต่ละครั้งในแต่ละสัปดาห์ และเราก็เข้ามาฝึกกันมาเรียนรู้กันเยอะๆนะครับ ดังนั้นอย่าลืมนะครับ
Okay.
เจอกันในคลาส English Public Speaking พูดได้ดีทุกที่ทุกเวลากับผมอาจารย์คริสนั่นเองครับ กับ Chris English Online Course of the Month เดือนกันยานั่นเองครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.